ค่ะ ก็ยังดีนะคะ
ครับผม
ถือว่าบุญหลายสายยาว ขอปู่ ปู่เอ้ย ว่าซั่น ปู่เพิ่นบรรลุอีหลีเนาะ
ครับผม
แม่ครูเงินบ่พอเด้ปู่เอ้ย ขอจัก 200,000 ได้ว่า
เออ
เป็นจังบุญเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็มีเอฟซีผู้เพิ่นร่วมบุญมานะคะ อาจารย์ด็อกเตอร์นำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีอันนี้ผ่านมาทางยิมเนาะค่ะ นางพรพิมลเนาะค่ะ พัชรี ชาลินี มณีรัตน์นะคะ สุภัทร แล้วก็วิไลวรรณ เพ็งประภา ชวนพิษ สุรี นางพัดนะคะ พร้อมกับนางมณี
พูดยาก
มันบ่อยากให้
ไม่สามารถใช้บริการได้
มันเป็นนำธนาคาร จะธนาคารก่อน อาเทียกับเปลี่ยนเนี่ย มันนี่โอนไปค่าเพลง 35,000 เอาใส่หมูมาว่าสิย่างนี่บ่ได้ย่าง ใส่หมู
กินหลาย
เดี๋ยวมันดูจะกินเลย มื้อจะเฮ็ด
มีของ มาเป็นตัวแทนมาเอาไปก่อนครับผม ครับ เอาไปเพื่อผู้อยู่วัดนำครับ ครับ เดี๋ยวผู้หนึ่งบอก เอาเลยพ่อบอกคนมาเอา ครับ นี่ครับ ตักไอ้แป้งให้วัดนะครับ นี่ผู้นี้ครับ เอาคนมาครับผม ครับ บรรยากาศนะครับ สาธุ สาธุครับ ครับ เพิ่นว่าวันที่ 9 ธันวาแห่งสิจัดให้ใหญ่ว่าซั่นสิครับ อันนี้เป็นน้ำโค้กธรรมดา คัน 9 ธันวาสิเป็นน้ำฟองว่าซั่นว่า น้ำฟองครับ ครับ เสียงมาเลยซั่นนะครับ ครับ ลูกน้องเพิ่นก็มาซอยนะครับ ครับผม ครับ ถุงหลายเด้อพ่อ ถุงไป เดี๋ยวจะจัดมาให้ครับ เอาไว้เลยครับ ที่จัดคนอยู่วัดนะครับ เอาแกงไปเพิ่มพร้อมเลย ครับผม กันเงา เอาถุงใหม่คุณพ่อเพิ่นนั่นใส่ไป
มณีหยังค่ะ มณีรัตน์นะคะ
มณีรัตน์ครับผม
เออ มณีรัตน์พร้อมกับสุภาพร นางมวยนะคะ นายลุงศักดิ์ นางทองใบ นางนุชนาถนะคะ แล้วก็นางสวิงนะคะ พร้อมกับนางเสงี่ยม นางสวนี นางทองยุ่นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็รายชื่อรายเสียงได้ไหมครู เอาขึ้นให้นะคะเนาะ
ครับผม สาธุ สาธุครับผม ครับ อันนี้เป็น
ผู้รับรู้นะคะ อันนี้ก็ผ่านมาทางน้องไอนะคะ นางไข่มุกนะคะ พอนางไข่มุกศรีอภัย พร้อมกับนางเกสรสว่างนะคะ รอบสองว่ะ นางอิหยังเนี่ย กัญญาพักนะคะ กัญญาพัก นางรัศมีนะคะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมานะคะ ผู้ละเล็กละน้อยไปนะคะ ตามรายชื่อรายเสียงนะคะ ค่ะ แม่ครูอาจจะบ่ได้อ่านหมดเด้อค่ะ
ครับผม
ผ่านมาทางแม่ครูก็มี เพราะว่ากฐินนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันบุญกฐินบุญใหญ่นะคะ ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ทางวัดวาอาราม พร้อมกับรายนามนางอรไทยเกสรนะคะ แม่สิมมานะคะ แม่ลำพันธ์ ช่อมาลี แม่หนูร่อง นางชันธนา สาลีโท พร้อมข้าวสารกล้วยนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ นางแอปเปิลก็มี นิพาพร กุหลาบนะคะ สลิดทองวัน วิจิตรา สาลีโท เป็นชื่อคุ้นๆ นี่จะเป็นขาเหียนนะคะ
ขาเหียน
<laughs> ขาเหียนวิจิตรา โอ้ มื้ออื่นเพิ่นสิได้ค่าดองตัว โอ้ เสียค่าดอง
เสียค่าดองครับ
โอ้ ลืม ขาเหียนเพิ่นสิเสียค่าดองนะคะ เพิ่นได้ลูกไผ่
เพิ่นได้โชคสองขา
ได้โชคสองขา บ่แม่นได้อันอื่นเลย
ได้โชค ค่ะ สัตว์สองขา
บ่เป็นหยัง ปู่ว่าเสียไปได้คืนคือเก่านะคะ ครับ ปู่ให้คือเก่า ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นมีใจใส่ศรัทธาอยากร่วมนำแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่นห้อยแขนไปนำกันผู้ละเล็กละน้อยไปนะคะ ไม่ว่ากันค่ะ อันนี้อ่านแล้วเนาะ นางพรพิมลแม่นบ่
ครับผม
นางละมุน คุณสนิท อันนี้อ่านแล้วค่ะ อันนี้ของแตงโมนะคะ แม่ครูก็บอกกล่าวปู่ค่ะ อันนี้อ่านแล้ววังหนึ่งหั้น ช่อมาลีค่ะ เพิ่นมาจากภูเวียงเนาะค่ะ มา เดี๋ยวนี้ไปวัดอยู่จังไงก็มาฟังเพิ่นสวดเพิ่นมนต์ว่าซั่นค่ะ จังใดกะ กฐินปู่ตาฉายา 997 นะคะ
ครับผม
กฐินปู่ตาฉายา 997 แล้วก็พร้อมกับมื้ออื่น
ค่ะ
เอาม้าแดงไปเด้อ ปู่ว่า แก่ต้นกฐิน กองกฐินไป ระวังตกเด้อ ได้หลายแผลกว่าเก่าเด้อนกเอ้ยนก <laughs> เบิ่งดู เบิ่งสภาพ ลูกหลานปู่ตา น้ำก็บ่อาบ เลขบ่ถืก <laughs> ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ บ่ตรวจหมดเลยแม่นบ่ ต้องลุ้นสองตัวก่อน สิเฮ็ดหยังก็ต้องลุ้นสองตัวก่อนนะคะ <laughs> นั่งคุยกันอยู่นำข้างฮั้วไปตามบรรยากาศนะคะ แม่จอย ทีมงานแม่จอยเพิ่นก็ห่อข้าวต้มเรียบร้อยนะคะ ใส่กฐิน บักกล้วยกะหวีบักใหญ่ เป็นตาโชคตาหมานค่ะ ตาร่ำตารวยนะคะ ค่ะ อันนี้เพิ่นร่วมบุญมา คุณชดาพร จารัตน์ พร้อมกับหอยสังดังแมบเนาะค่ะ ค่ะ โอนเข้าบัญชีเอาเนาะ เดี๋ยวเอาเงินสดเสียบให้ค่ะ ค่ะ ผู้ละ 100 200 ไปนะคะ ห้อยแขนกันไป ได้ยอดเท่าไหร่จังสิสรุปให้มื้ออื่น เอาไปถวายทางวัดนะคะ
ครับ
ทางวัดป่าสาสนุบลวรารามนะคะ ทางบ้านเทียมพุ้นล่ะ ตรงข้ามกับอนามัยบ้านเทียมทางซ้ายมือเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากไปร่วมบุญไปแห่ต้นกฐิน กองกฐินนำกันนะคะ ไปได้ พร้อมกับกลองยาว พบพ้อกับอาจารย์สมจิต บ่อทอง เพิ่นมาซอยบุญร่วมบุญนำนะคะ ถือว่าเป็นบุญอีกแบบหนึ่งนะคะ ถวายเสียงจังซี้นะคะ ได้เมิดเฮาบ่มีเงินมีคำ ได้ถือหมอนหน่วยหนึ่งก็ได้บุญได้ยิ้ม
ครับผม
ว่าแต่ใจใส่ศรัทธาแม่นบ่
ครับ
เทิงหมอนเทิงไม้กวาดจังซี้ แม่นหมดนี่ มื้ออื่นแม่ครูก็สิขนขึ้นรถนะคะ รถม้าแดงปู่
ค่ะ
2071 อย่าลืม 2071 ปู่ว่าจังซี้ล่ะ เขาสิบ่มาปล้นกฐินติมื้อแลงนะซั่น
ค่ะ
ปู่ว่าพ่อบ่ให้ปล้นดอก พ่อสิปล้นมันก่อนว่าซั่น มันมาพ่อสิยิง
ค่ะ
17 นัดว่าซั่น แล้วว่า 17 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุครับ
ยิง 17 นัด อันนี้เป็นคำพังเพยเปรียบเปยหรือว่าเป็นช่องทางนะคะหาลางเทื่อเป็นแนวทางจังซี้นะคะ
ค่ะ
พอเฮาได้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ บางเทื่อบางทีเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภด้วยคำเว้าคำจาของปู่เฮาเนาะค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ ให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนว่าบุญบารมีนะคะ เคยสะสมสร้างบุญมา พร้อมกับปู่ตา ปู่ชีปะขาวนำพาให้ลูกหลานได้เข้าวัดฟังธรรม ได้ฮู้จักเฮ็ดบุญ บาปบุญคุณโทษนะคะ
ครับผม
ค่ะ ผู้ละเล็กละน้อยไป ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เรี่ยไรนะคะ ไม่ได้รับบริจาคนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ครูเฮ็ดแล้วเพิ่นอยากร่วมนำจังซี้เนาะค่ะ
ครับ เพิ่นอยากร่วม
ผู้ละ 100 ผู้ละ 20 บาท ผู้ละ 10 บาทนะคะ ก็ได้นะคะ บ่จำเป็นต้องมีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นนะคะ บางเทื่อบางทีเฮาเฮ็ดด้วยใจนะคะ ใจอันเป็นกุศล ผลบุญก็เลยเกิด นี่แหละแม่ครูก็เที่ยวหยอดเรื่อยมันก็ได้ คือเฮาสะสมสร้างไปเรื่อยๆนะคะ สิเป็นวัดแก้วสว่างแม่ครูก็เอามาร้องมาลำนะคะ นำไปซอยเพิ่น หรือว่าเฮาไปสร้างบุญนั่นแหละค่ะ ไปสร้างบุญเฮ็ดต้นพร้อมนะคะ เฮ็ดต้นผ้าป่าถวายนำพร้อมค่ะ นั่นล่ะก็เป็นบุญเนาะค่ะ เอฟซีก็มีโอกาสได้เสียบนำจังซี้นะ ให้ทิปหมอลำแด่แม่ครูก็เอาไปเสียบต้นจังซี้
ครับ
ก็ได้บุญนำกันนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับมื้ออื่นนะคะ ฟังสดๆ ตัวเป็นๆ ของอาจารย์สมจิต บ่อทอง พร้อมกับแม่ครูนะคะ แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรือง ค่ะ ผู้ใดมีการมีงานก็ไปให้ได้คือเก่าเลย แตงโมกับยิ้ม
ครับ
ผู้ใดบนไว้เด้อ <laughs> ผู้ใดอยาก ปู่ตาไปเยี่ยมยามถามข่าวได้เด้อ ขอได้ม่วนนี่ว่าจังซี่
ค่ะ
บ่แน่เด้ครับ ปู่ตาเพิ่นไปเล่นนำเนาะ
ค่ะ
แต่ของหมู่นี้ยังได้
ครับ
เนาะค่ะ อันนี้คุณแม่นิพาพรนะคะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เอาซอยกันนะคะ ทั้งฟ้อนทั้งรำ ผู้ละเล็กละน้อยไป คนละไม้ละมือนะคะ ซอยกันไป ทั้งเสียถั่วงอก โอ้ย เบิ่งดูเยี่ยม
ครับ
เป็นตาเสียวไปทางหน้าบ่
แลงสิมานอนเฝ้ากองกฐินว่าซั่นเสียถั่วงอก
<laughs> สิทันได้นอนบ่ สิบ่หงายลงพุ่นก่อนบ่ <laughs> มีการยาว
ครับ
รอพระอาจารย์จักหน่อยนะคะ เพิ่นก็มาฮอดมาถึงจักหน่อยนะคะ
ครับผม
ทั้งพระทั้งแม่ชีเนาะค่ะ
พระคุณเจ้าจักองค์ครับแม่ครู
ประมาณ 6 7 นี่แหละค่ะ 6 7
โอ้ 6 7
ประมาณ 6 7 แม่ชี 6 ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ ระยะนี้ล่ะ บ่ไกลกันนะ 6 7 มันยังอีก ได้ยังอีกบาดนี้คือฮอด
17
ว่าอีกแล้ว 17
ค่ะ
นั่นล่ะ ความดีใจ
ค่ะ 17 แม่ครูเอาม้าแดงไปล้างนั่นบ่คะ
โอ้ ได้ค่าอาหารแลงอีกแล้ว บัดนี้เยี่ยมเอ้ย ได้ค่าอาหารแลงอีกแล้ว 17 มาอีกแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ไปล้างเยี่ยมผ้าผ้าไปพุ่น ไปจอดไว้พุ่น
ครับผม สาธุ สาธุ
นั่นล่ะคือบุญเนาะค่ะ คือขอ บางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่น่าเชื่อคือกันเด้
ครับ
ปู่ กฐินมันยอมเด้ปู่ มันบ่มีเด้
ครับ
มันร่อยหรอแล้วเด้ ว่าจังซี่เนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่ซื้อมาเป็นมัดก็บ่ถืก เลยว่าจังซี่ ปู่ขอได้เป็นหยัง เอาสิเฮ็ดบุญไปก็ผู้ใดเป็นเจ้าภาพแล้วว่าเงยหน้าเบิ่งดูว่าซั่น บังบ่าย 3 ครึ่ง
โอ้
ก็เลยว่า 997 แต่มันออก 779
ครับ
ค่ะ คักบ่ อย่าไปถืกสามตัว แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ปู่เพิ่นให้เท่านี้เนาะค่ะ ถือว่าแม่ครูขอได้เท่านี้
คุณพ่อบุญมากมากว่าแม่นปู่ให้ค่าน้ำมัน
พ่อบุญมากก็ได้ ครับ พ่อบุญมากก็เพิ่นก็มามื้อนี้มาถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ว่าหั้นแม่ครูก็นำทีมเข้าไปคือกัน
ครับผม
ค่ะ ต่างคนต่างไปทำบุญ ทำบุญทางนั้นแด่ ทางนี้แด่นะคะ
ครับ
โยนไปโยนมานั่นล่ะ แต่ว่าภาวนานะคะ ขอให้หวยรัฐบาลไทยปู่เนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ค่ะ สิเป็น 997 หรือว่า 998 เด้อค่ะเด้อ หรือว่าบ้านเลขที่แม่ครู 570 เพราะว่าเฮาทำบุญเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาทำบุญแล้วก็รอยอด ลุ้นยอดว่าปู่สิให้แม่ครูต่อยอดเท่าใด มื้ออื่นนะคะ ยอดกฐินค่ะ บ่เกินเที่ยงเด้อเนาะ ยิ้มเนาะ
ครับผม
บ่เกินบ่ายโมง ให้ว่าสรุปก็คือบางเทื่อบางทีปู่อาจจะให้เฮาอยู่ในยอดก็ได้
ครับ
นะคะ เฮาเอาไปลุ้น นี่แหละคนเฮาอยู่ได้ย้อนความหวัง ความว่ามีความหวังเฮาจั่งอยู่ได้นะคะ หลอกตัวเอง บางเทื่อบางทีก็ทุกข์หลายนะ นั่งไห้อยู่ก็มีนะคะ คือวอนปู่ขอหวยนั่นแหละค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน แม้แต่ค้าขายกำไรก็หดเนาะค่ะ เงินก็หมดเป็นฮอดหนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ครูเป็นมาหมดแล้ว เป็นมาหมดแล้ว บัดนี้เหลือแต่ปู่ค่ะ เหลือชีวิต ชีวิตอันน้อยนิดค่ะ เหลือลมหายใจสุดท้ายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมองเห็น เห็นเฮาสู้กับชีวิตนะคะ แม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ กำลังสู้งานอยู่ขณะนี้ ทุกคนพบพ้อกับวิบากกรรมของตัวเอง แต่ละบุคคลกรรมมาบ่คือกัน เฮาสร้างกรรม เฮารับกรรมมาบ่คือกันนะคะ ผู้ลางคนก็สิทุกข์ใจ มีเงินก็บ่มีความสุข ผู้ลางคนบ่มีเงิน แต่เพิ่นก็มีความสุข แต่เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเฮาหมดเป็นไปบ่ได้นะคะต้องสู้กับชีวิต
ครับ
มีล้มลุกคลุกคลานในทีมงานเฮาคือกัน มีฮ้องไห้ มีเสียงหัวเราะนะคะ พร้อมกับมีความม่วนซื่น ปู่ตาเพิ่นเตือนสตินะคะ เตือนสติคือการนี่ล่ะ คือการเฮาเสี่ยงโชคนี่ล่ะ บางเทื่อบางทีเฮาเฮ็ดเกินโตก็เดือดร้อนนะคะ
ครับผม
คันเฮาเฮ็ดแบบว่าเฮาบันยะบันยังไว้นะคะ เฮาค่ะบ่เดือดร้อนในครอบครัว เพราะฉะนั้นปู่เพิ่นสอนว่า มีได้ก็หมดได้ มื้อนี้บ่มี มื้อหน้าอาจจะเป็นเศรษฐีได้ อยู่ที่เฮา จิตใจเฮาเป็นบุญเป็นกุศลบ่เท่านั้นนะคะเนาะ เฮาบ่ได้ไปฆ่ารันฟันแทงไผ เฮาบ่ได้ไปบีบบังคับผู้ใด เฮาเฮ็ดจากจิตจากใจ อันนี้ก็คือกองบุญ นี่แหละค่ะ กองบุญ
ครับ
บุญกฐินที่ปัจจุปัจจัยที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมา แม่ครูก็ถวายทางวัดนะคะ
ครับ
ถวายทางวัด เพิ่นก็ได้ไปสร้างถนนหนทาง สร้างศาลาจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
เฮาไปเฮามา มันก็สะดวกสบาย เพิ่นได้เฮ็ดถนนบ่จืนบ่แฉะ ส่วนอันนี้ก็คือกองนะคะ กองกฐิน อีพ่ออีแม่เพิ่นก็เอาบักฮุ่งนะคะ บักฮุ่งหรือมะละกอเนาะ
มะละกอครับ
<laughs> มะละกอพร้อมกับกล้วยเด้อค่ะ กล้วยจากสวนพร้อมอ้อยเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เทิงถวายทั้งพระคุณเจ้าหลาย ให้ว่าครบชุดเนาะค่ะ ครบชุด มื้ออื่นก็ติดตามทางช่องของเฮานะคะเนาะ ค่ะ ว่าสิมี
ยอดเท่าใด
หยังแด่ ยอดเท่าใดแด่ กลองยาวผู้ใดสิฟ้อนงาม สิรำม่วนบ่ อาจารย์สมคิดสิรำม่วนบ่ จั่งซี้นะคะ เฮามีความสุขเลยค่ะ เฮาเกิดมาชีวิตนี้ ได้สร้างบุญพร้อมนะคะ ได้เฮ็ดบุญ ได้มีโอกาสได้เฮ็ดบุญ ห้อยแขนกันไป แม่นว่าบ่มีเงิน อนุโมทนาสาธุบุญมานำทางแม่ครูก็ได้ คือจั่งคุณแม่ย่นจั่งซี้นะคะ แม่ย่นเพิ่นก็ทำบุญมาบ่ได้ขาดนะคะ ปลาร้าหมดไปแม่ คันปลาร้าหมดก็สั่งได้เด้อค่ะ สั่งทางยิ้มก็ได้ แตงโมก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว ใส่ส้มตำนะคะ มีสูตรหนึ่ง แล้วก็สูตรสอง สูตรต้นตำรับนะคะ สูตรหนึ่งคือใส่แกงใส่อ่อมนะคะ สูตรสองก็คือตำแซ่บตำนัวนะคะ พร้อมกับแจ่วบองนะคะ อย่าลืมแจ่วบอง
ค่ะ
แจ่วบองมีน้ำพริกตาแดง แมงดานะคะ มีสามรสเนาะค่ะ ก็เอาไปชิมเบิ่ง ก็ให้ว่า ได้ยินข่าวมาก็ว่าแซ่บอยู่เด้อละยิ้ม
ครับผม
พอกินอยู่ เพิ่นมาขายลอตเตอรี่อยู่นี่ เพิ่นก็อุดหนุนเนาะค่ะ อุดหนุนแล้วก็พร้อมกับคุณเอมี่ หรือว่าคุณนิตยา ไขวาลี หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ เพิ่นโชคหมานจังซี่นะคะ เพิ่นขอปู่ได้ เพิ่นก็ร่วมมา เพิ่นว่าเอาปลาร้าจัก 100 ขวดจังสิไปแจก แม่ครูก็จัดให้นะคะ เฮาก็รอโชคซะก่อน บ่เป็นหยังนะคะ รอโชคซะก่อน สำหรับบ่ทันโชคก็มารับเอาไปขายได้เด้อ พุ้นน่ะ ต้นผ้าป่า ต้นกฐินมาอีกแล้ว เยี่ยม
ครับ แม่ตุ้ยลำเพยครับ
แม่ตุ้ยลำเพย สาธุค่ะ แม่ตุ้ยลำเพย เพิ่นฝากมาทางยิมเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับแตงโม ของแตงโมของผู้ใด
ไอ้คุณแม่ราตรีคำประภา
คุณแม่ราตรี คำประภา สาธุ สาธุเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่ครูเสียบให้
แม่ลำเพย ประเสริฐสุข
แม่ลำเพย ครับ แม่นบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ครูเสียบให้
ประเสริฐสุข
เอาหอยสังข์มาเสียบ เอาแตงโมเสียบก็ได้ เอาแตงโม ห้อยให้เพิ่น
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็สิได้ห้อยได้แขวนนี่แหละค่ะ คือการทำบุญนะคะ บุญมาอีกแล้วรถหนึ่ง
ครับ
รถนี้แม่นหยังเยี่ยม โอ้ เพิ่นเฮ็ดโรงทานค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นเฮ็ดโรงทานมาแจก
อันนี้เป็นโรงทาน
โรงทานก็มีนะคะ ทางหลัง ทางทีมงานนิติพัฒน์ สวัสดีค่ะ ค่ะ ทางทีมงาน
โอ้ เสี่ย
บ่แม่นธรรมดาเด้นะ <laughs> เสี่ย
เสี่ยผู้พัน
นิติพัฒน์นั่นล่ะ นิติพัฒน์นั่นล่ะ หาโตให้เพิ่นแหน่ เอาโตยาวก็ได้ เอาวาง เอามาวางไฟนี่ก็ได้
ตัวนั้นบ่ นั่นน่ะ นั่นแหม ตัวนั้นบ่ นั่นน่ะ ตัวนั้น
เนี่ย เอามาวางทางนี้ เพราะว่าพระเพิ่นสินั่งทางนี้
ไปโจมแท่งไหนกันยาวนะ
เพิ่นสิเอาโต๊ะยาว
ตัวยาว
ค่ะ เอาไว้ทางนี้ก่อน เพราะว่าพระเพิ่นบ่ฉันในยามมื้อแลง
ครับ
<laughs> มีแต่แม่ออกนั่นล่ะฉัน แม่นบ่แม่จอย <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป๋าเด้อ ค่ะ ได้บุญได้กุศลนำกันนะคะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับปลามาค่ะ ทีมงานนิติพัฒน์เด้เนาะนิติพันธ์แม่นบ่พ่อ
ครับ
ทีมงานนิติพันธ์นะคะ เพิ่นเป็นรับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดตึกห้าชั้น สามชั้น สองชั้น
คุณลัคนาครับ คุณลัคนาสอง
อันนี้คุณลัคนา สาธุค่ะ สาธุเด้อค่ะเด้อ ร่วมบุญไปนำกันค่ะ ลัคนา
ครับ สาธุ ลัคนา อินเพ่งครับผม
ลัคนา อินเพ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ได้บุญได้กุศลไปนำกันเด้อแม่ ค่ะ มาแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ทีมงานใหญ่เด้ เยี่ยมมากเลย
ครับผม
ขอโทษ มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดกับข้าวตัวเนี้ย รอพระคุณเจ้าอยู่ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เกเด้อ กับเสี่ยนิติพัฒน์ นิติพันธ์นะคะ โอ้ย จะเป็นเอิ้นจั่งใดบ่เอิ้นบ่ถือเลยเสี่ยนิติพันธ์นี่ก็ได้
คุณอังคณาง จงถนอมครับ
เนี่ย นี่ อันนี้เสี่ยนิติพันธ์นะคะเนาะ
ครับผม
ช่างรับเหมา
อ๋อ
ใหญ่เด้ บ่ธรรมดา
เฮ็ดอันนี้บ่เสี่ย
แล้วเพิ่นก็มาร่วมบุญนำเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นโรงทาน โรงอาหาร เอาโต๊ะมาอีกก็ได้
ครับ
ไปทางไหนอีกเอ่ย เดี๋ยวกำลังมาโต๊ะ โอ้ กับข้าวหลายได้ยินมาเบิ่งเนาะ เป็นตาแซ่บแท้เนาะบาดนี้ โอ้โห ป๊าดโธ่
แจ้งชื่อด้วยค่ะ
ป๊าดโธ่ มีฮอดข้าวมันไก่ สิเริ่มหิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้ยิ้มเลย
ครับผม
อาหารเยอะมาก
คุณอังคณา จงถนอมครับ
คุณอังคณา จงถนอมค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเสียบให้ตอนนี้นะคะ แจ้งชื่อค่ะ
โอ้ กับข้าวเป็นตาแซ่บนะคะ มีข้าวมันไก่นะคะ พร้อมกับลูกชิ้นทอด ทีมงานบักใหญ่เลยนะคะ เยี่ยม เออ มาหนักลอยมาเรื่อยค่ะ สาธุ อันนี้ของผู้ใด แตงโม อันนี้คุณมาลีนะคะ
ไอ้สังเงิน
มาลีสังขเงิน จักสังเงินคือสังหยัง หมูคือสังทอง บ่ สาธุเด้อแม่เด้อ ค่ะ นี่นางสาวมุกดา เขื่อนคำนะคะ 209 บาท สาธุค่ะ
ไอ้เจ๊ต้องเปิดเสียง
ลงมา หาได้โชคได้หมาน บายเงินแด่ บ่แม่นไปนั่งอยู่แต่หัวเด้ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
ณัฐินันท์ วรรณการครับ
อันนี้อันคุณหยังก่อน
ณัฐินันท์ วรรณการ
ณัฐินันท์ วรรณการนะคะ สาธุค่ะ รวมมาผู้ละ 200 300 ผู้ละ 100 นะคะ ผู้ละ 209 บาทก็มีนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะรวบรวมให้เด้อค่ะเด้อ มื้ออื่น อันนี้คุณสมเพียรนะคะ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ โอ้ ปู่ดีใจละบัดนี้ ต้นเงินปู่เอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย <laughs> กองกฐินใหญ่เด้อปู่
สมเพียร ได้ค่ะ สาราทิพย์ สาธุ สาธุค่ะ
เอาเสียบก็ได้ ห้อยก็ได้นะคะ มักเสียบก็เสียบนะคะ มักห้อยก็ห้อย
มักเสียบจ้า
เออ แม่นหยังนี่ แม่นหยังนก แม่นหยัง ชมบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศครับผม
ชมบรรยากาศ
เสียบจ้าเสียบ
โอ้ งามเลย เยี่ยมมาก ส่องไปทางพุ้นได้เยี่ยม อย่างสวยงามนะคะ มื้อนี้นะคะ
โอ้ ครับ
ทางเกเพิ่นนะคะ พร้อมกับบริษัทนิติพันธ์นะคะ เพิ่นรับสร้างบ้าน
ครับผม
ให้ว่าเพิ่นมี
ผู้รับเหมารายใหญ่ก็ว่าได้ครับ
เพิ่น
ใหญ่ที่สุดใน
มีจิตใจศรัทธานะคะ แล้วก็เฮ็ด
มาพี่เนี่ยครับ มาอยู่ที่ข้างเกียร์พี่เนี่ย
จะไปยืนไกลนะเจ้าภาพ ว่าอยากเข้ากล้องมายืนพี้ก็ได้
ครับ
มายืนเฮียงเกก็ได้
ครับผม
ทั้งยำ ผมมีฮอดยำ
ครับ
ทีมงานมายืนอยู่พี้ อย่าไปยืนไกล ไปยักคือยานกล้องแท้ โอ้ยเนาะ นับต่อยังได้บุญหลายพุ้นน่ะ ทีมงานนะคะ มียำนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นเอามา เพิ่นลูกชิ้นทอด
ครับ
พร้อมกับข้าวมันไก่เด้อค่ะเด้อ ขออวยพรให้เพิ่นเด้อ กิจการงานให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเด้อเกเด้อ สาธุ นั่นค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เฮ็ดเป็นโรงทานมานะคะ ทีมงานเฮาก็หลายผู้หลายคนนะคะ
โอ้ มีหยังแหน่เนาะบัดนี้เนาะ
มึงดูเยี่ยม มียำมึงดู มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันมาเด้อ ผู้ใด
ครับผม จะแซ่บเด้อ
โอ้ มีฮอดหมูย่างพร้อม โอ้ สิมาย่างให้ฮ้อนๆ โอ้
ปลายังได้ปลาได้ปลานะ
โอ้
หลวงพ่อสิบ่หิวข้าวบ่เนาะ
ผู้ใดได้ครับ
พอดีละกินพร้อมกัน เดี๋ยวพระสวดแล้ว
ครับ นี่ผู้รับเหมาใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ
ผู้รับเหมาใจบุญเด้อ เพิ่นใจบุญ งานใดเพิ่นก็ไปซอยนะคะ เพิ่นเฮ็ด ครับผม โรงทานนะคะ บ่ หาลางเทื่อก็บ่แม่นหนี บ่อื่นเพิ่นก็ไปนะคะ
ครับ
นี่ล่ะ พุทธกิจการงานเพิ่นเจริญก้าวหน้าเลยเยี่ยม โรงปลาร้าก็แม่นเด้เนี่ย โรงปลาร้า 515 ก็แม่นเด้เนี่ย
ครับผม
ฝีมือล้วนๆ
ครับ
โอ้ หุ่นคักแน่
โอ้ มีส้มพร้อม
มีส้มด้วย มีโค้กด้วย
มีโค้ก โอ้ ครับ
มีทั้งโค้ก
ครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ครับ ก็ขอให้การงานนะครับ ของเสี่ยนิติพัฒน์นะครับ ให้ โอ้ เจริญรุ่งเรืองครับ
เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
แม่นครับผม
เงินไหลนองทองไหลมา คันบ่มักซื้อ แม่ครูสิซื้อเอาดอกมัน
ครับ โอ้ มียำ ครับ มียำแล้วก็ โอ้ ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด ยิ้มเอ้ย เป็นตาแซ่บเด้ น้ำลายหยดใส่ได้ยิ้มเอ้ย
น้ำลายหยดใช่ไหม
น้ำลายหยดเลย
ครับ
มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้เป็นยังนี่ครับ เขายังนี่ ครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ผมเตรียมแล้วก่อน
ไก่
ครับผม
ใจเย็นเด้อ ทีมงานก็กินพร้อมกัน
ครับผม
อย่าเฝ้ากินแต่เว็น
ครับ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้ซีมซะบ้าง โอ้ย เกดเราลงทุนเอง เรามาเฮ็ดเองเองเลย
แม่ค้าเก่า
แม่ค้าเก่า
เราบ่ค่อยว่างนะครับ แต่ว่า
โอ้ ปกติเพิ่นบ่ค่อยว่างกันค่ะ
ไก่ย่าง
โอ้ ไก่ย่าง ไก่ย่างหมูสด เดี๋ยวพระเพิ่นสิหอมเนี่ย
ครับ
คือไปย่างทางนั้นวะ ไปย่างทางมุมทางหลังด้านหลังค่ะ ได้เนาะ อย่าบาปเด้อพี่
ครับ เจ๊ใหญ่มาเองครับ นี่ก็ได้
ครับ คนขยันนะคะ ขยันทำมาหากินนะคะนะคะ
ครับ
โอ้ย กิจการงานเพิ่นเจริญก้าวหน้านะคะ
ที่ก็อยู่ติดที่ปู่นี่บัดนี้
ใกล้ๆ กับปู่
ครับ คนละแดนกัน
9 ธันวามาอีกใช่ไหมคะ
สาธุ
นั่น วันที่ 9 ธันวาอย่าลืมนะคะเด้อ จองแล้ว ค่ะ พบกับเฉลิมพล มาลาคำ พร้อมกับสมจิต บ่อทอง พุ้นนะ โอ้ บ้านใกล้ๆ เบิ่งสอดแจ้งเลยกันเองเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดเลี้ยงบ้าน
ได้จัดโต๊ะ
ก็ได้บุญหลายๆ เด้อ นะ
เอฟซี
ได้บุญเยอะๆ เอฟซีร่วมบุญมานะคะ
ครับ เอฟซีก็ร่วมบุญมาประกาศสายเนาะ
ค่ะ เรื่อยๆ ค่ะ
ค่ะ เรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็แม่ครูก็สิขึ้นให้นะคะ ได้เท่าใดก็รวบรวมนะคะ รวบรวมมื้ออื่น มื้ออื่นเช้าก็สิใส่ต้นไปนะคะ ต้นมะพร้าวก็มา ผู้คนร่วมบุญมา โอ้ เป็นแต่ดีใจเนาะปู่เนาะ ทางไกล ทางไกล เอาไว้ทางนั้นเด้อ นั่นล่ะ เอาคุณแม่เฮามาแล้ว แม่ชีมาแล้ว
คุณแม่มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มาแต่หนองคายมาจาก
คุณแม่มาก่อนหมู่
ครับ ทีมงานนะครับเด้อ เบิ่งรถให้ทางพระคุณเจ้าเฮาจอดนำแน่ครับ พระทางวัดสาสนุบลมาถึงแล้วครับผม ครับ เอฟซีนะครับ ที่ร่วมบุญมาครับ แม่ครูก็ได้รวบรวมนะครับ กองกฐินนะครับ เอาไปถวายมื้ออื่นทางวัดสาสนุบลวรารามครับ ตำบลเขือนาคครับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ ช่วงนี้ก็เวลาครับประมาณ 17 นาฬิกาครับ 5 โมงกว่าๆ นะครับเนาะ ครับ โอ้ ดีใจครับ ทีมงานผู้รับเหมารายใหญ่เนาะครับ เป็นช่างเฮ็ดบ้านเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ของผู้ใดสั่งครับนี่ นาคน้อยสั่งพวงมาลัยนะครับ ใส่เนาะเข้าไป ครับ ท่านพี่เด้อ พวงมาลัยครับ นาคน้อยสั่งพวงมาลัยครับ ครับ อย่าถ่ากันเด้อ ถ่าเพิ่นก่อนครับผม โอ้ ครับ แม่ชีก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวมาก่อนหมู่ครับ แม่เราปวดนะครับ มาทางนี้ครับ ครับ ถ่ายรูปให้แม่นะ ครับ สาธุ สาธุ พร้อมกับทีมงานครับ เสี่ยพันธุ์นะครับเนาะ ครับ หรือว่าเฒ่าแก่รายใหญ่ครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างครับ เอาทุกงานเนาะครับ ติดต่อเพิ่นได้ครับ ผมอยู่เขตติดต่อบ้านสำเภาครับ บ้าน บ้านหยังกันนะ บ้านดอนพูเนาะครับเนาะ ครับ เขตติดต่อกันครับผม ผู้ใดมักสิสร้างบ้านหรือว่าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นรับเหมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ฝีมือดีอยู่ครับผม พวกหอพักหอหยังนี่ละ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทานเนาะครับ โอ้ หลายอย่างครับ กับข้าวเนาะครับ กับข้าวเป็นยำ เป็นลูกชิ้นทอด ส้มเขียวหวาน น้ำโค้ก หลายสิ่งหลายอย่างครับผม ครับ โอ้ เอฟซีก็มาฮอด ว่าแล้วถั่วงอก ปูสาดบ่ทอไอ้บ่พอบัดนะ ยายพี่ถั่วงอกครับ เสียถั่วงอก มื้อแลงเพิ่นสินอนเฝ้ากองกฐินว่าซั่นว่า ครับ สาธุ สาธุ ครับผม มื้ออื่นครับ ไปทอดกฐินนำกันนะครับเด้อ ท่านพุ้นละครับ บ้านเทียมครับ วัดสาสนบุญวรารามเนาะครับ ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม มื้ออื่นยิ้มก็มีสองงานเนาะครับ ผู้ใดสิไปนำยิ้มก็ไปเด้อครับ ก็งานยูกิพร้อมนะครับ แล้วก็